วันนี้ป้าจะพาทำผัดหมี่ซั่วจ้า ผัดหมี่ซั่วใส่ไข่นะทำง่ายๆนี่เส้นหมี่ซั่วป้า1 กรัม เห็ดหอมสด ต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็กระเทียมสับ ผักคะน้า ไข่3 ฟองจ้า เครื่องปรุงไม่ได้วาง เดี๋ยวป้าลวกเส้นก่อน ไปดูป้าทำจ้า น้ำเดือดแล้วใส่เส้นลงไป กลับจ้า เส้นเขายาวมาก ต้มให้นิ่มเลย แล้วเราค่อยมาชิมกันว่าเขาสุกยัง เดี๋ยวป้าขอจับดูนะ ว่าเขาใช้ได้ยัง ใช้วิธีชิมเอาว่าสุกหรือไม่สุก เค็มดีเนาะ เยอะมาก นี่นะ ตักแล้วน็อกด้วยน้ำนะจ๊ะ ป้าดูเนี่ย น็อกด้วยน้ำ เดี๋ยวป้าดับไฟก่อน น็อกด้วยน้ำนะจ๊ะ ตักจ้า ต้องใส่น้ำเย็น อย่างนี้ประมาณนี้นะ เราจะใส่น้ำมันลงไปช้อนนึงนะ ล้างมือเลยนะ จะเข้าให้เส้นเขาแบบ นิ่มลงหน่อย เราจะได้กินง่ายๆ ใส่น้ำมันลงไป เราก็ นวดๆเขาสักหน่อยนะ เส้นจะได้นิ่ม อย่าป้าตัดนะ จะว่าเลยป้าต้องตัดไม่ตัดป้ากินไม่ได้หรอก ติดคอแน่ เพราะว่าเส้นเขายาว เป็นจริงเขาจะไม่ตัดกันเนาะ ก็แล้วแต่ชอบนะ แต่ป้าเราขอตัดแหละ จะว่าเลยว่าทำไมเส้นมัน รู้สึกสั้นๆนี้ ป้าตัดเด้อ เอาน้ำมันใส่ลงไป2ช้อน 2 ช้อนกินข้าวเราอะ แล้วก็นวดนี่นวดให้เขานิ่มหน่อย นี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวป้าจะผัดแล้วนะ ผัดกระเทียมจ้ากระเทียมแล้วก็นี่กากหมูนะ เห็ดหอมลงไปคั่วจ้ะ ใส่น้ำมันลงไป2ช้อน ผัดเห็ดก่อนจ้ะผัดเห็ดให้หอมก่อน ไข่จ้าไข่ ใครจะเอาไข่เจียวกับ ลงไปเจียวกับกระเทียมก่อนก็ได้นะ แล้วแต่ วิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เห็ดสุกยากต้องผัดเห็ดก่อนไง จะใส่โคนต้นหอมลงไปเลย โคนต้นหอม ก็ใส่เห็ดหอมสดนะ เห็ดหอมสด แพ็คหนึ่งมี4หัว มี4ดอกพวกผิด ผ่านก็ เดี๋ยวขอจับกระทะหน่อย เส้น ใส่เส้นแล้วจ้า ต้องเอาอันนี้ช่วยแล้ว ต้องเอาตะหลิวช่วยทัพพีช่วย เดี๋ยวขอปรุงก่อนนะ เราจะขอปรุงก่อนเด้อ ใส่ผง นี่ใส่ ช้อนชาหนึ่งนะ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาล ไม่เลย น้ำตาลป้าใส่ไปช้อนอีกหน่อย เดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ ไม่ใส่น้ำปลานะ แต่ขอใส่ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ครึ่งช้อนพอ รอน้ำมันหน่อย ป้าขอหยอดน้ำมันนิดนึง กระทะป้าเขา เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะได้ปรุงต่อไป ขอชิมกันจ้ะ เขาผัดกันเขาไม่ใส่นะ ป้าขอใส่หน่อย น้ำส้มช้อนนึง ป้าชอบเปรี้ยวๆเค็มๆ หวานๆ 3 รส ไม่ถึงช้อนนะเนี่ย ใส่สักหน่อยเนาะ ใส่คะน้า คะน้าจ้ะ ไม่ได้ลวกก่อน ป้าลืมลวกคะน้า เส้นไม่ได้ขาดหรอก แต่ป้าตัดเขา แล้วก็จะมีเศษสั้นๆเนี่ย ไม่ตัดจะกินไม่ได้เนาะ ก็กุกกักขักเหมือนคนทำไม่เป็นเลยเนาะ <laughs> อย่าว่ากันเด้อ ใส่ผักที่มันสุกแต่ละอย่างสุกยากทั้งนั้น ก็เลยใช้เวลาหน่อย ไข่ป้าเจียวไว้ต่างหาก ป้าทอดไว้ต่างหาก ป้าจะให้เขาสวยๆ มีชิ้นไข่บ้าง จะดูน่ากินเนาะ ไข่ทั้งหมดใช้ 4 ลูกนะ เมื่อกี้ได้บอกความรู้ ใช้ 4 ลูก ชิมแล้วนะ รสชาติ จ้า ต้นหอมจ้า ตบท้ายด้วยต้นหอมจ้า ตบท้ายด้วยต้นหอม เค็มหวาน ขอจัดจานหน่อย หอมมาก เดี๋ยวใส่พริกไทยหน่อย ใส่พริกไทยตัดเลี่ยนหน่อย ไทยป้าไม่ออกซะแล้ว ใส่นิดหน่อยพอ ชื้นไม่ออก จ้า ใครไม่ชอบมาต้องใส่เด้อพริกไทยอ่ะ ป้าชอบ ป้าบอกใส่แล้วหอมดี กินแล้วขึ้นจมูกหอมดี ประมาณนี้จ้ะ จัดจานก่อนนะ เสร็จแล้วจ้า หมี่ซั่วผัดไข่ป้า ป้าตักแล้ว ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือชอบ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า